นี่คือวัฒนธรรมที่ชาวอัฟกานิสถานเนี่ยต้องการปกปิดความฉาวกับชาวโลกนะฮะ มันคือบัชชาบาซี บัชชาบาซีเนี่ยเป็นการล่อลวงเด็กชายหรือว่าเชิญชวน หรือว่าซื้อเด็กชายมาตั้งแต่สมัยวัยรุ่นเนี่ยเริ่มตั้งแต่ 10 ขวบเลยนะ แล้วก็นำมาใส่เสื้อผ้าผู้หญิง แล้วก็เต้นเต้นเต้นบำเรอความสุขให้กับเหล่าผู้ชาย ผู้ที่มีอิทธิพลทั้งหลายในประเทศ บัชชาบาซีเนี่ยเป็นวัฒนธรรมของชาวอัฟกานิสถานนะฮะหรือแถบตะวันออกกลางประมาณนั้นไม่เกี่ยวกับศาสนาอิสลาม เพราะว่าเรื่องนี้มีมาก่อนศาสนาอิสลามที่จะเข้ามาในพื้นที่นี้อีก ผู้ชายในช่วงต้นของวัยรุ่นเนี่ยในช่วง 8 9 10 ถึง 14 เนี่ยเขาก็จะมีการเกณฑ์มานะ บางคนก็จะถูกขายมา บางคนก็จะถูกหลอกมา หรือแม้กระทั่งถูกลักพาตัวมาเลย เมื่อนำเด็กผู้ชายเหล่านั้นมาก็จะจับแต่งตัวเป็นผู้หญิงนะฮะ แล้วก็เข้าไปเต้นรำในงานเฉลิมฉลองความสุขของชนชั้นสูง เช่นงานแต่งงานหรืองานวันเกิดหรือการเฉลิมฉลองอะไรเนี่ยแหละ นอกจากเต้นรำแล้วนะฮะ เด็กผู้ชายเหล่านี้ยังเป็นเหยื่อของการล่วงละเมิดทางเพศด้วย นั่นเป็นเหตุผลที่ทำให้นานาชาติเนี่ยร่วมกันประณามวัฒนธรรมบัญชาบาซีที่เนี่ยมันมีอยู่แล้วใช่ไหมพอรัฐอิสลามเข้ามาอิสลามเขาก็ตั้งกฎหมายว่าห้ามทำแบบนี้ ห้ามห้ามห้าม แต่สุดท้ายแล้วมันก็ยังมีอยู่ในปัจจุบันก็ยังมีอยู่ในแถบชนบท หรือว่าในแถบของชายชนชั้นสูง ซึ่งมันมีความเชื่อต่อๆกันมาว่า หากชายคนใดพระราชาคนใดหรือว่าเศรษฐีคนใดเนี่ยมีบัญชาบาซีอยู่ในปกครองก็จะดูมีอิทธิพลดูแข็งแกร่งดูมีบารมีมากขึ้น องค์กรระดับโลกอย่าง UN NGO เนี่ยก็กดดันอัฟกานิสถานนะฮะให้ยกเลิกระบอบนี้ซะระบบนี้หรือว่าไอ้บัญชาบาซีเนี่ยยกเลิกไปเลย แต่สุดท้ายแล้วบัญชาบาซีเนี่ยมันฝังรากลึกไปในสังคมอัฟกานิสถานเรียบร้อยแล้วนะฮะซึ่งเป็นการยากเหมือนยากที่จะให้เลิกลอยกระทง เหมือนยากที่จะทำให้ยกเลิกประเพณีต่างๆเนี่ยแต่ก็น่าสงสารเด็กๆพวกนี้นะฮะบางคนเนี่ยถูกขายไปจากพ่อแม่ด้วยซ้ำตั้งแต่ 8 ขวบ ต้องไปอยู่กับคณะอะไรแบบนี้น่าสงสารมากๆ